นี่คือโน้ตบุ๊กสายทำงานยุคใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทาง Acer เนี่ยได้จับมือกับทาง AMD ผนวกพลังมาเป็นตัว Acer Swift X เครื่องนี้นะครับ ผมบอกได้เลยเขาเลือกใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย ยู ถึงแม้ว่าจะเป็นรหัส U แต่ความแรงสามารถเทียบเท่ากับ ซี พี ยู Desktop ได้อย่างสบายๆ ผนวกจับมือกับ NVIDIA ที่ใช้การ์ดจอ RTX 3050 Ti มันก็เลยออกมาเป็น Swift X เครื่องนี้ครับที่สามารถทำงานก็ได้ พกพาก็ดี น้ำหนักเบาเบาหรือแม้กระทั่งเล่นเกมในเวลายามว่างครับ ก็สำหรับเจ้า Acer Swift เครื่องนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าผมเคยรีวิว Acer Swift เนี่ยมาหลากหลายรุ่นหลากหลายตระกูล โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มีใช้โน้ตบุ๊กตัว Acer Swift เจ็ด อยู่ก็เช่นเดียวกันนะครับ Swift เนี่ยความหมายความนิยามของทาง Acer ก็คือในการทำงานที่ต้องการพกพาได้สะดวกบางเบานะครับแล้วก็ยังสามารถตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับโดย Swift สาม เนี่ยเขาก็จะเกาะกลุ่มในส่วนของตัวที่เป็นคนอยากจะพกพาทำงานทั่ว ๆ ไปในราคาที่ถูกนะครับส่วน Swift ห้า เนี่ยก็ได้ performance ที่เรียกว่าแรงขึ้นมาตอบโจทย์ได้ใครหลาย ๆ คน แล้วก็ยังคงคอนเซปต์น้ำหนักเบาดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ยังเป็นแบบทำงานอยู่นะครับและก็มีตัว Swift เจ็ด ครับที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับตัวนั้นเนี่ยเขาจะออกมาเป็นบางที่สุดในโลกเบาที่สุดในโลกบ้างแหละแล้วก็เน้นการพกพาเป็นหลักดีไซน์ต้องหรูหรา performance ไม่ต้องสนใจนะครับแต่วันนี้ครับทาง Acer เนี่ยได้ออกตัว Acer Swift X ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาใช้ ซี พี ยู ก็ยังคงคอนเซปต์อยู่นะครับที่เป็น ซี พี ยู รหัส U อย่างตัว Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย ยู ตัวนี้นะครับแต่พอเรามาดู performance จริงๆของทาง AMD เนี่ย ซี พี ยู รหัส U ของทาง AMD คือให้ performance ที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยเขาให้การ์ดจอแยกมาอีก โดยปกติ Swift เนี่ยเขาจะชอบใช้การ์ดจอ NVIDIA อ่า เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ สามสามศูนย์ บ้างแหละ ก็ใช้งานทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันไม่กินไฟ มันเรียกว่าไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ยุคนี้ NVIDIA พัฒนาไปไกล เขาก็เลยจับเจ้าตัว RTX 3050 Ti มาใส่ performance ผมบอกเลยโคตรแรงนะครับ แรงขนาดที่ว่าเล่นเกมได้ตัดต่อได้ชิลๆนะครับ แล้วก็เอาเป็นเครื่องเล่นเกมจริงจังได้นะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับเขาจะมี สอง สเปคด้วยกันเป็น Ryzen ห้า กับ Ryzen เจ็ด ก็จะมีตัว RAM แปด กิก แล้วก็ตัว RAM สิบหก กิกนะครับ เครื่องวันนี้เป็น Ryzen เจ็ด อย่างแรกเลยเรามาดูในส่วนของ performance ในส่วนของหน้าจอกันก่อนนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยเป็นไซส์ สิบสี่ นิ้วนะครับที่ให้หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ตัวค่าสีของเขาเนี่ย เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมค่าความสว่างอยู่ที่ สามร้อย nit นะครับ สามร้อย nit สว่างขนาดไหนนี่เรียกได้ว่าแสงจ้ากันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสมมติดูกันตรงๆ เห็นที่หน้ากล้องเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแสงจ้ามากๆ แต่ถ้าอยากจะให้พอดีที่ตัวกล้องนี่เรียกว่าเปิดเพียงแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นแล้วนะครับในห้องที่มีแบบไฟสปอตไลท์สว่างขนาดนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามองเห็นได้เด่นชัดมากๆนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่ของหน้าจอเนี่ย cover มากกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทำให้พื้นที่หน้าจอเราจะเห็นว่าขอบมันบางมากๆนะครับแล้วก็ Acer Swift X เครื่องนี้เขายังคงมีกล้องเว็บแคมมาให้เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานทั่วไปนะครับน้ำหนักของเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเขายังคงคอนเซปต์สำหรับการพกพาไว้อยู่นั่นก็คือหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดสามเก้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเบามากๆและผนวกกับตัวคีย์บอร์ดครับบอกก่อนนะคีย์บอร์ดเวอร์ชันขายจริงจะมีสกรีนภาษาไทยแต่ตัวในวันนี้นะครับไม่มีภาษาไทยเนื่องจากว่าเป็นเครื่อง sample นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นคีย์อิงล้วนนะครับมีตัวไฟ backlight แอล อี ดี สีขาวมาให้นะครับปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยก็จะมีมาให้อยู่ทางด้านบนขวามือนะครับแล้วก็ระบบเสียงเขาบอกว่ารองรับผ่านมาตรฐานตัว ดี ที เอส ด้วยนะครับสีก็เป็นสี silver สวยๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสแกนลายนิ้วมือยังคงมีมาให้นะครับสามารถสแกนลายนิ้วมือเปิดปิดตัวเครื่องเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยในตัว password ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว touchpad นะครับตัวนี้มีมาให้ครบๆจริงๆต้องมีสติกเกอร์บอกว่า ซี พี ยู อะไรสเปคอะไรแต่ว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกผมได้มาก่อนวันเปิดตัวก็เลยจะดูโล้นๆนิดหนึ่งนะครับดีไซน์อื่นๆครับด้านหลังของตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีเรียกว่าสีออกน้ำเงินน้ำเงินเทาๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ Acer อยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ดูแบบมันคือโน้ตบุ๊กทำงานมันคือลุคทำงานจริงๆซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะ test แบบ Acer Swift ทั่วไปเน้นเปิดใช้งานฟังเพลงดูหนังอะไรต่างๆชิลๆแต่ผมบอกได้เลยเครื่องนี้วันนี้ผมจะทดสอบแบบ gaming เลยนะครับเพราะว่ามันแรงระดับที่สามารถเล่นเกมได้นั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับด้านข้างตัวนี้จะมีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับสำหรับการเสียบหูฟังไมโครโฟนนะครับเสียดายมาอยู่ฝั่งขวาน่าจะมีอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A ครับตัวล็อกโน้ตบุ๊กมีมาให้ค่อนข้างครบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งครับโดยฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับก็จะมีตัว ดี ซี adapter ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับมีตัว ยู เอส บี Type C มาให้พร้อมกับตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ Full Size นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A ที่สามารถใช้งานตอบโจทย์ในเรื่องต่างๆได้นะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ความครอบคลุมหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสีตรงการ์ดจอแยก ซี พี ยู แรงน้ำหนักเบา หนึ่งจุดสามเก้า กิโลและที่สำคัญครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับทาง Acer เคลมเอาไว้ว่าสามารถใช้ได้อย่างยาวนานสูงสุดถึง สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวก็พูดกันไปเยอะแล้วนะครับสำหรับในส่วนของดีไซน์เดี๋ยวเราไปลองแกะดูฝาหลังเครื่องนี้กันดีกว่าว่ามันมีช่องอะไรสำหรับการอัปเกรดได้บ้างครับแต่อย่างแรกเลยก็คือช่องระบายความร้อนสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อันนี้ผมขอติอยู่หนึ่งเรื่องเลยนะครับก็คือรูระบายความร้อนค่อนข้างเล็กมากนะครับมีเพียงแค่หนึ่งช่องเท่านั้นอยู่ทางด้านนี้นะครับช่องเดียวเลยแล้วก็เวลาพอเปิดกลางสุดนะครับจะบอกว่ายังไงดีอ่ะมันบังช่องลมนะครับมันบังช่องลมทำให้การระบายความร้อนมันจะระบายขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังตรงนี้พอเปิดไปปุ๊บมันจะไม่มีช่องลมเลยนะครับพอปิดก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันข้อดีคือถ้าสมมติคุณปิดโน้ตบุ๊กอยู่ฝุ่นจะเข้ายากนะครับแต่ข้อเสียก็คือระบายความร้อนอาจจะอั้นเล็กน้อยนะครับฝาหลังครับอ่ามีรูระบายความร้อนมาให้นะครับขนาดยาวแล้วก็ลำโพงซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูภายในกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างไป ก็สำหรับไส้ในฝาหลังของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ พอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นตัว heatsink ระบายความร้อนขนาดค่อนข้างเล็กพอสมควรเลย อันนี้ผมใช้คำพูดว่าเล็กเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการ์ดจอแยกมันมีตัว ซี พี ยู นะครับ แต่ก็ใช้งานไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับเขามีตัว heat pipe ทั้งหมด สอง เส้นด้วยกันครับ พร้อมกับพัดลมระบายความร้อน หนึ่ง ตัว จริงๆถ้าให้มาสัก สอง ตัวผมมองว่าจะกำลังดี แต่ถ้าสมมติใส่ สอง ตัวน้ำหนักตัวเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ตัวแรมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่สามารถอัปเกรดได้เป็นแรมฝังบอร์ดทันทีนะครับ แล้วก็ยังคงมีในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็ม ดอท ทู เครื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด หนึ่ง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นขนาดความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก หนึ่ง ตัว แล้วก็ยังมีสล็อตว่างอีก หนึ่ง สล็อต ซึ่งสามารถซื้อมาอัปเกรดในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู ได้ก็ยังเรียกได้ว่ายังคงยืดหยุ่นในการเพิ่มความจุของตัว เอส เอส ดี ได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูดีกว่านะครับว่าเครื่องเล็กๆ แค่นี้บางๆ พัดลมตัวเดียวเนี่ยมาเล่นเกมได้ไหม มันแรงแค่ไหนกับเจ้า Acer Swift X เครื่องนี้ไปชมกันเลยครับ อ่าสเปคเครื่องนี้นะครับจะเป็น AMD Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย ยู นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นแบบ แปด core สิบหก thread นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Channel สิบหก กิกฝังมากับเมนบอร์ดเลยนะครับ ซึ่ง RAM ของเขาเนี่ยวิ่งที่ สี่พันสองร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ เรื่องของการ์ดจอตัวนี้จะมีตัวที่เป็น RTX 3050 Ti Laptop นะครับ นี่แหละเคล็ดลับของความแรงเครื่อง Acer Swift X เครื่องนี้ แต่หลายๆคนก็จะกังวลเรื่องของความร้อนใช่ไหมครับ ผมบอกก่อนการ์ดจอตัวนี้นะครับ มัน Max ที ดี พี อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์เท่านั้น ไม่ได้เป็นตัวแบบ สามศูนย์ห้าศูนย์ ที่เป็นวัตต์แบบ ห้า หกสิบ วัตต์อะไรประมาณนั้น เนื่องจากด้วย body ความบางความเล็กการระบายความร้อนมันน้อย เขาก็เลยใส่ตัววัตต์ที่เรียกว่าค่อนข้างน้อยมากๆมานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวประสิทธิภาพ ซี พี ยู ครับ เอ๊ะ ใส่การ์ดจอแยกขนาดนี้ ซี พี ยู จะขับไหวเหรอ ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับ Ryzen เจ็ด ห้าพันแปดร้อย ยู เนี่ยได้ Single Thread สูงถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม แต้ม Multi Thread เนี่ย ห้าพันสี่ร้อยสอง แต้ม ซึ่งถ้าสมมติผมเอามา test เทียบกับอย่าง Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ นะครับ ซี พี ยู Desktop I นะ Multi Thread นี่เรียกว่าชนะกันแค่แบบลดต้นคอมาก ส่วน Single Thread นี่แพ้ยับนะครับ ดังนั้นบอกได้เลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แรง Single Thread นี่ไปไกลนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เอส เอส ดี เครื่องนี้ที่ให้มานะครับ Read เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก Write อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ สี่ เค เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม พี ซี Mark สิบ นะครับ ตัวนี้ได้คะแนนรวมทั้งระบบอยู่ที่ หกพันเจ็ดสิบห้า แต้ม ถือว่าค่อนข้างเยอะครับ พอมีการ์ดจอแยกก็แตะ หกพัน ทันทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทรี ดี Mark Time Spy ครับ ได้คะแนนที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต้มครับ และอย่างตัว ทรี ดี Mark Fire Strike นะครับ ได้คะแนนที่ เก้าพันหกร้อยสิบ แต้มด้วยกัน อยากจะให้ดู graphic score แตะหมื่นนะครับ เรียกได้ว่าถือว่าเล่นเกมได้สบาย ถ้า graphic score แตะหมื่นนี่ไม่ต้องถามเรื่องเล่นเกมแล้วนะครับ เล่นได้อย่างแน่นอน แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันดูดีกว่าครับ ว่าได้เป็นยังไง นี่ guideline เขาบอก Battlefield V Full เอช ดี Ultra ห้าสิบ เฟรมบวกครับ ไปชมดีกว่า ไป อ่ะลอง test กับเกม Call of Duty Warzone ดูนะครับผมซึ่ง setting ผมก็จะตั้งค่าเป็นแบบ Full Screen Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ Graphic Quality ผมจะปรับเป็นแบบ Auto นะครับ ก็จะมีบ้างบางตัวเป็น Low Medium นะครับ ก็นี่เลย setting ของเขานะครับ ก็ Refresh Rate หกสิบ Full Screen Full เอช ดี นะครับผม แล้วก็พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็จะเป็นแบบ Auto ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัว Ray Tracing เนี่ยผมจะไม่เปิดนะครับ Direct Ray เนื่องจากว่า สามพันห้าสิบ Ti มันเล่นไม่ไหวอยู่แล้ว เพียงแค่ผมอยากจะ present ให้ดูว่าเจ้า Acer Swift X เครื่องนี้มันเล่นเกมได้จริงๆครับ แล้วก็เล่นได้ดีด้วยไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะครับ ซี พี ยู จะอยู่ประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า องศานะครับ จี พี ยู อยู่ เจ็ดสิบ องศา C ครับ frame rate ก็อันนี้ไม่ได้โดนล็อก หกสิบ นะครับ ก็มี แปดสิบ บ้าง หกสิบ บ้าง แต่โดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบ เฟรมนะครับ เล่นเกมได้แน่นอน เรียกว่าพกไปทำงานเล่นเกมขำๆทำได้ครับนี่มันเงาอะไรอ่ะ บางทีก็สมจริงป้ายเงาต้นไม้นะครับผม นี่เรื่องของเสียงนะครับ ถามว่าเสียงดีไหมโดยส่วนตัวถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กบางนะ โหอันนี้ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงกันเลยแหละ เสียงถือว่าดีครับ เรียกว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวครับ ประมาณนี้ครับกับ Warzone ครับ ลองเกม Resident Evil บ้างนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกม อาร์ อี แปด นะ ถามว่าเครื่องนี้เล่นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู setting กันก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมตั้งตัว preset เป็นสมดุลเอาไว้นะครับ แล้วก็ปิดพวก FreeSync ปิดพวกตัวการ sync แนวตั้งออกทั้งหมดนะครับ ก็ preset เป็นระดับ medium นะครับ หรือว่าสมดุลเนาะ ก็ถามว่าเล่นได้ไหม เจ็ดสิบ เฟรมครับ เล่นได้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เรียกว่าเล่นลื่นเลย ใช้คำว่าเล่นลื่นดีกว่า ถามว่าเล่นได้ไหมก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรจริงๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้ถล่มนะครับก็ก็ก็เล่นได้ไม่มี hang นะครับ ไม่มีอาการกระตุก ไม่มีอาการสะดุดประมาณนี้ครับสำหรับ Resident Evil เดี๋ยวไปลองดูเกมต่อไปกันครับ อ่ะลองกับอีกเกมหนึ่งนะครับ กับ Need for Speed Heat นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมจะตั้ง preset เอาไว้เป็นระดับ High นะครับผม แล้วก็ Graphic Quality เนี่ยก็จะตั้งเป็นแบบ Resolution อ่า Full Screen Full เอช ดี High ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับก็ แปดสิบแปด องศา จี พี ยู แปดสิบเอ็ด องศานะครับ แล้วก็เรื่องของความแรงไม่ต้องพูดถึงเครื่องนี้คือเล่นได้สบายๆ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับเจ้า Acer Swift X เครื่องนี้ถ้าคุณจะเล่นเกมจริงๆ อยู่บ้านอยากผ่อนคลายนะครับ ให้ซื้อตัว Cooling Pad หนึ่ง เครื่องครับ แล้วก็วางโน้ตบุ๊กไว้ต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดแยก โน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะกลายเป็นโน้ตบุ๊กทรงประสิทธิภาพที่สามารถเล่นเกมได้ แต่ถ้าสมมติอยู่ทำงานด้านนอกบ้านอะไรต่างๆ ความร้อนผมบอกได้เลยว่ามันไม่ขึ้นมาถึงตรงมืออย่างนี้นะครับ ก็คุณสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนั่นเองครับ นี่ก็ Need for Speed Heat เรียกว่าเล่นได้แบบชิลๆครับ เรียกได้ว่าเจ้า Acer Swift X เครื่องนี้นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะครับ เรียกว่าตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ก็มีติอยู่แค่เรื่องเดียวนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการระบายความร้อน มีบางครั้งนะครับที่ผมแอบเห็นอุณหภูมิไปแตะ เก้าสิบ กว่ากันเลยทีเดียวก็อย่างที่ผมบอกไปคิดไปมันแค่ สอง เส้น พัดลมแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สเปคมันให้มาค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้าถามว่าใช้งานแล้วมันมีอาการค้างมันมีอาการ hang หรือเปล่าก็อย่างตามที่เห็นคือมันไม่มีอาการอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่าก็คือตัวแรมพอมันเป็นแรมฝังบอร์ดเขาให้แรมที่เป็น bus สูงถึง สี่พั พันสองร้อยหกสิบหก กันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสูงมากๆครับก็ลองดูกันครับราคาวางจำหน่ายเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้ description ถ้าไม่มีก็ต้องรอดูที่ร้านค้านะครับแต่ที่ทาง Acer บอกมาเนี่ยก็อยู่ที่ สามหมื่น ต้นๆกลางๆเท่านั้นนะครับผมก็ฝากกันไว้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme ไอ ที ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ